สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ มาดูกันว่าคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันศุกร์ดวงดีของคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ดวงดีของคุณนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะต้องคาดหวังอะไรให้มันสูงๆเข้าไว้นะคะ อย่ายอมจำนนอะไรง่ายๆ
อืม
มีใครเข้ามาในชีวิตสมมุติว่ามีใครเอ่อมาจีบอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งใจอ่อนไปกับเขา ต้องตั้งมาตรฐานให้สูงๆไว้ก่อน อย่า อย่าด่วนสรุป อย่าด่วนตัดสินใจอะไรไว้นะคะ ให้ ให้แบบ เออ คิดให้มันถี่ถ้วนให้ เอ้ย เขาต้องอาจจะมีคนใหม่ที่ดีกว่านี้ หรืออาจจะมีคนที่มีคุณสมบัติที่เยี่ยมยอดกว่านี้ คืออย่าพึงพอใจอะไรง่ายๆในช่วงสัปดาห์นี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องการงานนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหางานหรือมีใครมาเสนองานอะไรให้คุณอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจค่ะ ให้คิดไตร่ตรองให้ดี ให้ตั้งมาตรฐานสูงไว้ก่อนเลย อย่าพอใจอะไรง่ายๆ เพราะว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้คุณมาเนี่ย ในสัปดาห์นี้อาจจะไม่ใช่สิ่งดีก็ได้ ดังนั้นการที่ตั้งมาตรฐานในเอ่อ ใน ในชีวิตของคุณใน ในทุกๆเรื่องเนี่ย เรื่องการงาน เรื่องความรัก เนี่ยนะคะ ให้มันสูงไว้ก่อน อย่าพอใจอะไรง่ายๆ มันจะนำโชคมาให้คุณในสัปดาห์นี้ เพราะมันอาจจะเป็นคัดกรองสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณก็ได้
<chuckles>
การตัดสินใจเร็วในสัปดาห์นี้จะไม่เป็นผลผลดีกับคุณ หรือการยอมรับข้อเสนออะไรง่ายๆของคุณในสัปดาห์นี้จะไม่เป็นผลดีกับคุณเลยนะคะ ดังนั้นตั้งการ์ดให้สูงไว้ค่ะ แล้วก็คาดหวังทุกอย่างให้สูงเข้าไว้สัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ ดูเหมือนจะแนะนำให้คนเกิดวันศุกร์เรื่องมากไว้หน่อยนะครับ สัปดาห์นี้
ใช่
พอใจอะไรง่ายๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันดีที่สุดแล้วนะครับ อาจจะมีดีลที่ดีกว่านั้นรออยู่นะ งั้นก็เล่นตัวนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่าให้มันเกินงามก็แล้วกันนะ
เฉพาะสัปดาห์นี้เนาะ
คนวันศุกร์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ การเล่นตัวการไม่พอใจอะไรง่ายๆของคุณนี่แหละ กลายเป็นว่าดีนะ คนอื่นก็อาจจะหนักใจนะ เอาใจใจ เอาใจคุณไม่ถูกนะ แต่ว่าการเนี่ยความเรื่องมากของคุณเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเฮงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วสัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์สิ่งต้องระมัดระวังนะครับ หรือดวงร้ายของคนเกิดวันศุกร์คือเรื่องอะไรนะครับ อืม คล้ายๆกับคนวันหนึ่งเลยเนาะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางอีกแล้วนะครับ คนเกิดวันศุกร์ก็เช่นกันนะครับ นึกข้อแรกเลยไม่ค่อยเหมาะกับการเดินทางสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แปลว่าเดินทางได้ ด้วยสติด้วยความรอบคอบกันละกัน ตรวจตายานพาหนะของคุณทุกๆครั้งที่จะต้องออกไปนะครับ เดินทางนะครับ ก็อย่าประมาทแล้วก็มีสมาธิในการขับรถหรือใช้ยานพาหนะของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร จะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เรืออะไรแล้วแต่นะครับ หรือบางคนขับเครื่องบินนะครับ <laughs> ก็ให้ระวังแล้วกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่คงเป็นเรื่องของรถลายานพาหนะมากกว่านะครับ ข้อนั้นคือข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองก็คือเรื่องของการพูดคุย การพูด การใช้การเจรจาของคุณนะครับ เออ สัปดาห์นี้ระวังคำพูด ระวัง เหมือนกับสิ่งที่อีกวันหนึ่งที่ผมได้ทักไปเลยนะครับ การพูดคุยด้วยวาจา หรือแม้กระทั่งการสื่อสารทางด้านนะที่ผมพูดไปแล้วว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลนะครับ การแชทผมก็ถือว่าเป็นการพูดคุยของคนยุคนี้นะ จะพิมพ์อะไรจะพูดอะไรนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือมีสมาธิมากเพียงพอนะ หรือบางทีพิมพ์อย่างไอตัวเครื่องมันขึ้นมาอีกอย่าง พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกสายตาไม่ดีบ้างละอะไรบ้างละนะครับ ก็อาจจะสื่อสารกันจนเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตมีปัญหาได้นะครับ ก็ เอ่อ ก็อาจจะสร้างความ ปัญหาที่กระทบกระทั่งความสัมพันธ์ได้นะครับ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราผิดพลาดไปแล้ว ก็ขอให้เรายอมรับความผิดนะครับ อย่าแก้ตัวนะครับ ขอให้แก้ไข แล้วก็ขอให้ไม่ต้องกลัวความเสียฟอร์มนะครับ เรา เราห่วงเรื่องการเสียความสัมพันธ์ดีกว่านะครับ พยายามให้ดีที่สุด ขอโทษขอโพยไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าขอโทษแล้วไม่ได้รับคำให้อภัยก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้กำลังใจตัวเองว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว เราปรารถนาดีกับเขา ก็ไม่ ก็ดีแล้วนะว่าใจเรารู้ ส่วนเขาจะรับรู้หรือไม่เป็นเรื่องของเขานะครับ เป็นเรื่องของใจของเขาแล้วที่จะร้อนรนหรือทนไม่ได้เอง หรืออยู่กับความทุกข์นั้นไปนะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็แค่เตือนกันว่าคนเกิดวันศุกร์ก็ต้องมีความรู้จัก ปลอบตัวเองข้อหนึ่ง แล้วก็ระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังการเจรจานะครับ แล้วก็สิ่งที่อาจจะต้องระวังเรื่องของการ ทำตัว เขาเรียกว่าอะไร มีเสน่ห์จนเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็บางทีก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือเหมาะที่จะควรจะทำนะครับ ถ้าใครมีนิสัยแบบนี้ก็ขอให้เลิกเลิกไปซะนะครับ การที่ไม่จริงใจกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ นั่นอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับ อีกอันนึงก็อาจจะหมายถึงบุคคลที่เข้ามาในชีวิตคุณในสัปดาห์นี้ก็ได้นะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์ ถ้าเจอใครที่มีลักษณะของ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ชายนะ ที่ช่างพูดช่างคุย ดูออกจะแนวกระล่อนกระล่อนหน่อยๆด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองดูโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะฮะ ระวังผู้ชายพวกนี้นะเข้ามานี่อาจจะมาโปรยเสน่ห์ มาสร้างความรู้สึกให้คุณ ไหลหลงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เจตนาลึกๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ให้ระมัดระวังคนพวกนี้ด้วยนะครับ คนที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะ ปากอย่างใจอย่างก็ได้นะครับ ก็ให้ระวังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ รับคำอวยพรไปนะครับ อืม คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับ ไพ่ขออวยพรให้ คนเกิดวันศุกร์ทุกๆคนนะครับ เอ่อ มีความสำเร็จนะครับ มีโอกาสของการงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆในสัปดาห์นี้ แล้วก็ขอให้คุณรีบคว้าไว้นะครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนะครับ แต่ไพ่ก็ไพ่ดีของคุณก็คือว่าเล่นตัวนิดนึงเนาะ เล่นตัวนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของสิ่งของที่เขายื่นมาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นโอกาสของงานก็ขอให้คุณคว้าไว้ แล้วก็ทำงานนั้นได้อย่างสำเร็จลุล่วงนะครับ ทุกๆงาน ขอให้คุณเต็มไปด้วยประสิทธิภาพในการทำงาน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในการทำงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์โชคดีนะครับ